สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนิยายแปลจีนนะครับ เนื้อเรื่องสุดมันเอาใจสายฮาเลม แล้วก็มีฉากบู๊มันๆ ชื่อเรื่องว่าเสิ่นหมิง ยอดพยัคฆ์นักรบครับ เปิดเรื่องนะครับ ก็จะเป็นพระเอกชื่อว่าเสิ่นหมิง ก็จะบุกเข้าไปในโรงงานร้างแห่งหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะไปแก้แค้นกับอันธพาลที่เขาสืบทราบมาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อแม่แล้วก็น้องของเขา โดยที่เขาอ่ะเป็นเด็กหนุ่มอนาคตไกลที่มีฝีมือยิงปืนที่เก่งมาก เขาอ่ะถือปืนไรเฟิลเข้าไปแล้วก็บุกเข้าไปในฐานทัพของอันธพาลซึ่งมีร้อยกว่าคน แล้วเขาก็บุกไปในที่สุดเขาก็จับหัวหน้าได้ แล้วก็มีปากเสียงกันสุดท้ายพระเอกก็ทนไม่ไหวฆ่าคนนั้นตาย หลังจากที่ฆ่าคนนั้นตายแล้วอ่ะก็จะมีตำรวจซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับก็จะมาล้อมจับตัวพระเอก สุดท้ายพระเอกก็โดนจับได้ แต่ด้วยว่าเขาเห็นฝีมือพระเอกเขาก็เลยอยากจะให้โอกาสพระเอกในการที่ว่าส่งเขาเข้าไปเป็นหน่วยรบพิเศษ สิบ ปี หากว่า สิบ ปีนี้เขาสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ ก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปได้ โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการนิรวานครับซึ่งโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่นำผู้คนที่มีความผิดรับโทษประหารแล้วก็มาฝึกให้ร่างกายเหนือมนุษย์ แล้วก็ต่อสู้ในชีวิตจริง โดยที่มีเงื่อนไขว่าถ้าเขาสามารถรอดชีวิตมาได้ สิบ ปี เขาจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปได้ แน่นอนครับว่าพระเอกก็รอดชีวิตหลังจาก สิบ ปีพอ สิบ ปีหลังจากนั้นเขาก็อนุญาตให้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้ เพียงแต่ว่าเขามีเงื่อนไขที่จะต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษ สอง ปี เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ก่อเรื่องในโลกภายนอก โดยคนที่รับหน้าที่ดูแล สอง ปีนี้ติดตามพฤติกรรมต่างๆอ่ะก็คือตำรวจสาวคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าเสี่ยวอี ซึ่งเสี่ยวอีคนนี้เขาจะเป็นตำรวจปกติเขาจะเป็นตำรวจอยู่ฝ่ายธุรการ เขาก็จะใช้ชีวิตอยู่กับปกติทั่วไป แต่เขาอาจจะแสวงหาความตื่นเต้นเขาก็เลยมาอยู่กับพระเอก คือหลังจากที่พระเอกออกมาใช้ชีวิตนะครับเขาก็มีเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งคือกลับไปฟื้นฟูกิจการ ซึ่งกิจการพ่อแม่ของเขาก็คือเขาทำอาชีพเป็นบริการมาก่อน แล้วเขาก็ตั้งบริษัทนั้น หลังจากที่พ่อแม่เขาตาย บริษัทเนี้ยก็ล้มเลิกไป เขาก็เลยกลับมาฟื้นฟูกิจการ แล้วก็ตั้งเป้าว่าเขาอยากจะปกป้องคนที่เขารักทุกคน โดยเฉพาะสาวๆ กฎสำคัญของบริษัทตระกูลเซินเนี่ยครับเขาก็จะรับลูกค้าได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนหรือว่ามีอิทธิพลมากแค่ไหนเขาก็จะรับแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็จะไม่รับอีกเลยครับ ไม่ทำงานครึ่งๆกลางๆ ทุกครั้งที่เขาทำงานเขาจะเต็มที่กับมันมาก เขาก็จะไม่รับค่าตอบแทนนอกเหนือจากที่เขาตกลงไว้ในตอนแรกด้วย เป้าหมายหลักของเรื่องนะครับก็จะเป็นพระเอกอะออกมาสู่โลกภายนอก ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ยุคปัจจุบัน แล้วก็ฟื้นฟูกิจการพ่อแม่ของตัวเองครับในอดีต บวกกับว่าต้องเป็นบริการที่คอยดูแลรับภารกิจต่างๆ โดยที่เขานั้นก็จะมีคู่หูเป็นตำรวจสาวที่มารับเขาตอนแรกที่ชื่อเสี่ยวอีครับ ระหว่างทำภารกิจก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นทั้งคู่หูคู่กัดแล้วก็เพื่อนร่วมคิดไปในตัวครับสำหรับนักอ่านท่านใดนะครับที่สนใจนิยายแนวแอคชั่นต่อสู้แฟนตาซีแล้วก็ปนฮาเลม สามารถติดตามต่อได้ในนิยายแปลเสิ่นหมิง ยอดพยักษ์นักรบในช่องทางกวีบุ๊ก ดอท คอม ครับ